สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารัก ทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกครับ ในช่วงบ่าย มาเจอกันอีกหนึ่ง หนึ่งคลิปนะครับ โดย วันนี้ก็จะมาพูดถึง เรื่องที่มันกำลัง ในอยู่ใน อยู่ในฤดูกาลเนาะ นะครับ ในฤดูกาล วันนี้ก็ได้มี คลิปหนึ่ง เด้งเข้ามาเนาะ ก็จะเป็นการ เป็นคลิปให้กำลังใจก็แล้วกันเนาะ ก็ฝากถึง ฝากถึง น้องทั้งสองนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะ มันเป็น คลิปให้กำลังใจนะครับ จาก พี่คนหนึ่งที่เคย อยู่ร่วมกัน ตลอดระยะเวลา หลายปีนะ ก็ยัง ยังจำได้น้องเอาข้าวสารมาให้กระสอบหนึ่งนะยังจำได้เลย แม่ครูก็เคยบอกนะ ต้องมีสักวันนะ ต้องได้ตอบแทนนะ วันนั้นน้องเอากระสอบข้าวมาให้กระสอบหนึ่งจำได้แม่นเลยนะนะอยู่ในความทรงจำ น้องทั้งสองก็คือคนที่ ทำช่องมาพร้อมๆกันกับลุงจิมมี่ในสมัยที่อยู่สี่กอนะ อันนี้เท้าความนิดนึงทุกท่าน เพราะว่าเป็นเรื่อง เอ่ออยู่ในช่วงนี้ยังเป็นกระแสอยู่ <laughs> นะครับแต่มันก็จะมีเรื่องประมาณว่าให้กำลังใจน้อง ได้ทราบข่าว เมื่อ ยี่สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วถ้านับ ถ้านับไปก็คือ ยี่สิบสอง ชั่วโมงก็คือ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงก็ประมาณเมื่อคืนนะ เมื่อคืนน้องได้ลงคลิป อ่าแล้วก็มีการตัดต่อในช่วง มันมีช่วงกลางคืนด้วยกับช่วงกลางวันด้วยเนาะ อ่า ก็คือน้องได้ไป ที่บ้าน ที่นาเนาะ เพื่อที่จะไป ดูข้าวของที่จะทำการขนย้ายออกจากพื้นที่ เป็น เป็นบางอย่างนะ ไม่ได้ไม่ได้เอาไปหมด เท่าที่น้องถ่ายก็มี มีทีวีมีเฟอร์นิเจอร์ บางส่วน แล้วก็ มี น้องหนูน่ารักน่ารักสองตัว <laughs> ซีต้ากับคูก้านะ ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าเป็นใครเนาะ อืม เพื่อนก็ได้กล่าวถึงน้อง น้องอะไรนะ สงสารอยู่ สงสารน้องลาเต้ รู้ไหมครับว่าใครเป็นคนเรียกชื่อลาเต้ ถ้า เอฟ ซี จำได้ นะ ใครเรียก น้องว่าลาเต้ แล้วก็เป็นหมาที่ เป็นหมาที่ น่าจะเป็น พ่อพันธุ์ <laughs> พ่อพันธุ์ใน ใน ในบรรดาเลยนะครับ ที่อยู่ ทุ่งนาในสมัยนั้นนะ เพราะลาเต้นี้ก็จะมา น่าจะมาก่อนไอ้บักขี้ดื้อนะ บักขี้ดื้อนี่มาทีหลัง นะครับ ลาเต้นี่ก็จะเป็นประมาณว่าเป็น เอ่อ หมาชาวบ้าน ซึ่งทาง ซึ่งทางน้องเมย์ น้องเมย์เองกับพี่เหน่งได้อธิบายเกี่ยวกับน้องหมา มันก็ ก็ประมาณนั้นแหละ น้องหมาเป็น เป็นน้องหมาของชาวบ้านที่อยู่ข้างหลัง ประมาณสวนยางด้านหลัง ซึ่ง ตามที่ผมได้ ได้ รู้จักมักคุ้นกับเจ้าของลาเต้เนาะ อ่า ก็มีเบอร์โทรด้วยนะ มีเบอร์โทร มีแลกเบอร์โทรกัน มีไลน์ นะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะแกมาที่บ้าน ที่บ้านน็อกดาวน์ผม แล้วเพื่อนก็ถามว่า โอ้ ไม่ยอมกลับเลยนะ แต่มันมีชื่อเขาอยู่ ไม่ใช่ชื่อลาเต้นะ เขาเรียกอยู่ นะ ผมก็เลยบอกว่าเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะ เป็นลาเต้ อ่า บางวันแกก็มา มาเรียกกลับบ้าน อ่า แรกๆนั่นก็เรียกกลับได้อยู่ หลังๆมานี่ไม่กลับเลย กูไม่กลับเลย ก็เพราะว่ามี มีลูกสาวกับลูกเขย แล้วก็โอ้สตอรี่เป็นคน เลี้ยงดู ให้อาหาร ต่อมาก็จะมี มี อ่า ช่องต่างๆนะ ดูแลนะครับ ก็ให้อาหารน้อง ลาเต้เนี่ยจะเป็นหมาที่ ที่น่ารัก ว่านอนสอนง่าย ไม่ดุร้าย ไม่ เอ่อ ไม่รบกวนนะ อ่า แต่หลังๆมาก็จะเป็น คล้ายๆคู่อริกันกับ <laughs> บักขี้ดื้อนะ บักขี้ดื้อนี่ไม่ค่อยยอม ตอนแรกๆนี่ไปเนี่ยคือ เอ่อ ชกกันเลยครับ <laughs> นะ อ่า สุดท้ายแล้วเอาไปมาก็น่าจะเสมอกัน นะ อ่า ด้วย ด้วยว่า อ่า นิกกี้นี่ฟันเขา ฟันเขาไม่ค่อยดีแล้ว เขาแก่แล้ว แต่ส่วนลาเต้เนี่ยยัง ยังหนุ่มอยู่นะ ยัง กำลังแล้วก็ความเป็นหนุ่มยังยังดีกว่า นะครับ หมายถึงลาเต้เนี่ยยังแข็งแรงอยู่ นะครับ ก็เห็นพี่เหน่งกับน้องน้องเมย์ก็บอกว่าจะเอา เอาน้องเขาเขากลับภายใน สองสาม วันนี้เนาะ แล้วก็ วันนี้รู้สึกว่าจะไปหาหมอนะก็ของ จากใจพี่นะ บางทีเพื่อนก็เรียกพี่บางทีเพื่อนก็เรียกลุง จากใจพี่นะก็ขอให้เดินทางปลอดภัย และไปหาหมอก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามา ให้ ได้มีลูกแฝด สมใจปรารถนาที่น่ารักน่ารักนะครับ ในช่วงท้ายของคลิปของเพื่อนเพื่อนก็จะบอกว่า เพื่อนจะใส่เป็นตัวหนังสือนะทุกท่านนะ ใส่ตัวหนังสือว่าใครที่สนใจประมาณติดต่อเพื่อนนะ ในการ เรียกว่าเช่าเนาะ เพื่อนให้เช่าต่อนะทุกท่านบ้านที่เพื่อนเคยอยู่นะ ให้เช่า สามารถติดต่อได้ช่องทาง นะก็เข้าไปดูนะถ้าใครสนใจที่อยากไป ไปพักอาศัย ตากอากาศชมบรรยากาศ ที่นั่นนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับลองลองเข้าไปดูในคลิปจะมีช่องทางติดต่อ มันก็ตาม ตาม วัฏจักรทุกท่านนะเพราะว่า พี่เด่งกับน้องเมย์เองเขาก็ต้องไป ดูแลกิจการของพ่อแม่แล้วก็ ต้องไปอยู่ในที่ที่สามารถ ดูแล ลูกที่จะเกิดมาลืมตาดูโลก นะ ต้องมีเครื่องอำนวยความสะดวกใกล้โรงพยาบาลนะครับทุกสิ่งทุกอย่างและสำคัญที่สุดก็ต้องอยู่ใกล้ตายาย นะ นะครับ ซึ่งเป็นความอบอุ่นที่ ทุกคน เป็นที่สุดของชีวิตแล้วถ้ามีลูก มีหลานก็ถือว่าเป็นที่ สืบตระกูลนะเป็นทายาทนะก็ถือว่า <coughs> ชีวิตนี้ก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับ เพียงแค่ว่ามาให้กำลังใจน้องเขานะครับ เห็นภาพ นะครับเห็นภาพแล้วมัน มันมันมีความ ผูกพันตั้งแต่ที่แรกแล้วนะตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วตั้งแต่เริ่มแล้ว ตั้งแต่เป็นแค่พื้นดิน นะครับเริ่มมาก็จะมาเป็นการปรับพื้นที่ การขึ้นเสานู่นนี่นั่นเราก็ไปถ่ายติดตาม การอัปเดตต่างๆในการสร้าง สร้างบ้าน ของน้องทั้งสอง แล้ววันนี้เพื่อนก็ได้ที่ผ่านมาเพื่อนก็ได้ทำคลิปที่ผ่านมาล่าสุด ก็ได้เห็นภายใน เห็น อ่าสถานที่เห็นบริเวณก็ชื่นใจแทนนะครับว่าโอ้น้องเขา ทำได้ได้ลงตัวและสวยงามมากนะครับ ก็ดีใจครับดีใจ ซึ่งเมื่อก่อนก็ผมเองผมก็ไม่ได้เข้าไป ถึงรายละเอียดถึงห้องถึงห้องถึงห้องน้ำถึง ครัวนะนะครับ อันนี้เพิ่นออกมาถ่ายทอดให้ดูนี่ก็ซึ่งเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรกที่เพิ่นเปิดบ้านให้ดูในคลิปนะ อ่าก็ชื่นใจแทนนะครับอืม อ่าเขาเรียกว่าครบเลยอุดมสมบูรณ์ <laughs> ครบทุกสิ่งทุกอย่างนะ เออเพิ่นก็อธิบายไปหมดเลยนะมีทั้งทีวีมีทั้งเฟอร์นิเจอร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เพิ่น ร่วมได้สร้างกันนะครับกับ สองสองคนเพิ่นนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็น่าจะ ดีใจและภาคภูมิใจกับน้องทั้งสองนะครับก็ขอให้ น้องทั้งสองนะครับเจริญก้าวหน้านะครับ ในอาชีพในธุรกิจและก็ด้านครอบครัวนะ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ